สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเป็นสโลแกนว่ากันไปแบบนี้อยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แน่นอนครับวันนี้เนี่ยประเด็นข่าวใหญ่จากลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ครับหลังจากที่ เอาว่าแทบจะไม่มีวี่แววแล้วกันครับจู่ๆก็ประกาศตู้มโมซาลาห์ครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยแล้วจนถึงปี 2025 โอ้โห แฟนหงส์เดอะค็อปแบบ happy มากครับมีความสุขมากไล่ดูใน ตามหน้า feed ต่างๆทั้ง Twitter Facebook แล้วแต่ช่องทางที่ทุกคนถนัดนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกันแทบแบบไม่หวาดไม่ไหว เป็นข่าวใหญ่ครับเป็นข่าวที่เสริมสร้างแรงกำลังใจให้กับสโมสร วันนี้ลองมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในไทม์ไลน์ก่อนที่โมซาลาห์จะจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับ เยินคล็อป direct ตรงเลยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยคุณยังเป็นคนสำคัญอยู่ คุณยังอยู่ในแผนงานแล้วเราจะไล่ล่าความสำเร็จด้วยกัน ผมเริ่มที่ คำให้สัมภาษณ์ของเขาก่อนแล้วกันครับ ในช่วงก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับที่เจอกับเรอัลมาดริด ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงพอจำมันได้ดีอยู่นะฮะซาร่าบอกว่า ซีซั่นหน้าอยู่แน่ครับนะฮะก็คือหมายถึงว่าซัมเมอร์นี้ ฤดูกาลใหม่เนี่ยนะฮะ2022 ถึง 23 เนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแน่นอนนะครับ แล้วก็ทิ้งปริศนาธรรมไว้ตรงนั้นนะฮะ เพราะสัญญาของเขาจะหมดในปี 2023 นั่นหมายความว่ามันอาจจะ อยู่จนครบสัญญาแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับโดยที่ไม่มีค่าตัวหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาอยากจะโชว์ให้เห็นก็ได้ครับว่าสัญญาขวบปีสุดท้ายยังเต็มที่อยู่และเหมาะสม กับสิ่งที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้น ในเรื่องข้อเสนอครับ ซาร่ายืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นข้อเสนอที่ดูโอเวอร์เกินจริงครับกับข้อเรียกร้องจากเขาที่ต้องการในสัญญาใหม่ แน่นอนมันก็เป็นเรื่องของตัวเลขเม็ดเงินนั่นแหละครับ คราวนั้นเนี่ยหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยคาดการณ์ว่าสิ่งที่ซาร่าต้องการก็คือค่าเหนื่อยอยู่ในระดับราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูล ไปถึงตรงนั้นเนี่ยยากมากไม่ได้นะครับ เพราะสถานการณ์มันไม่เหมือนกันครับตอนนั้นก็ต้อง เจรจานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาแล้วตัวเลขระดับ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โอ้โหไกลตัวสำหรับลิเวอร์พูลมากครับ มันก็ค้างเติ่งกันอยู่ตรงนั้นครับ สงบนิ่งอยู่ราวๆ18 เดือน หมายความว่าข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ยื่นไปให้กับโมซาลาห์นะครับ มันนิ่งมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย18 เดือน ไม่มีการตอบรับไม่มีการเซ็นสัญญาไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่จะมีเคลื่อนไหวบ่อยหน่อยก็รามิอับบาสนะครับเอเจนต์ของซาลาห์ที่จะ ทวีตอีโมจิไปเรื่อยๆไปเรื่อย ทวีตทีก็ แฟนผมก็เสียวกันทีหนึ่งเนาะเอาว่ากันไป ก็นึกว่ามันจะไม่มี ความคืบหน้าใดๆนั่นคือสิ่งที่เรารับรู้ผ่านสื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย พอทุกอย่างมันเสร็จสิ้นมันมีการเปิดเผยเกิดขึ้นครับว่า หลังบ้านเนี่ยทำงานกันหนักมาก2ตัวละครหลักๆที่เป็น key man ในดีลนี้ในการเดินเรื่องนะครับก็คือ1ไมค์กอร์ดอนครับไมค์กอร์ดอนเป็นประธานของ Fenway Sport Group ครับคอยดูแลในเรื่องโครงสร้างบริหารจัดการต่างๆมีการเปิดเผยว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับไมค์กอร์ดอนนัดเจอกับ รามีอับบาสเอเจนต์ของซาร่าเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ไมอามี่ แม้ว่ามันยังไม่ได้มีบทสรุป แต่ทิศทางดีขึ้นครับ มีการพูดคุยในเชิงบวกมากขึ้น แล้วที่เหลือหลังจากนั้นนะฮะ คราวนี้เป็นหน้าที่ของจูเลียนวอร์ดแล้วครับ จูเลียนวอร์ดคือผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับที่ขึ้นมาแทนที่ของ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั่นแหละครับแล้วผลงานก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมฮะการดีลในการคว้าตัวเดวิดนูนเยสเข้ามาต่อสัญญากับเยนคล็อปนะครับ คราวนี้วอร์ดก็มาทำงานในเรื่อง การหาจุดลงตัวให้ได้ครับกับสัญญาใหม่ของโมซาลาห์มีการประนีประนอมมากขึ้นมีการ เพิ่มเงื่อนไข option อะไรต่างๆให้มันดู สมจริงมากขึ้น ว่ายูเรนวอร์ดทำงานในการปรับปรุงเนื้อหาในสัญญาเนี่ยอยู่นานพอสมควรครับ จนรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคละ ก็มีการพูดคุยกับทางรามีอับบาสอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตรวจดูครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้าง สุดท้าย มันก็เป็นข่าวดีอย่างที่เราได้เห็นกันครับ มูลค่านะครับในสัญญาฉบับใหม่3ปีนะครับ 2022 ถึง 2025 ใช่ไหมฮะ แพ็กเกจรวมเนี่ยมันอยู่ที่55ล้านปอนด์ครับ ซึ่งถ้าเราซอยย่อยมาอีก55ล้านปอนด์ หาร3นะเพราะว่าเซ็น3ปี มันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 18.3 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ ถ้าอยากรู้เป็นค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ที่เราคุ้นเคยกันหาลงมาอีกครับ มันจะตกอยู่ที่ราวๆ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ นั่นคือที่มาครับของตัวเลข 350,000 ที่เราเห็นกันอยู่บนหน้าฟีดทั้งหมดนะฮะ นี่คือตัวเลขที่สูงที่สุดครับในการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะลิเวอร์พูลบนหน้าประวัติศาสตร์ครับ แพงที่สุด 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามครับ บรรดาคนข่าว ผู้ใกล้ชิดจากแหล่งวงในนะครับคนแรกที่ออกมาคุยเรื่องนี้ก็คือเดวิดแมดด็อกครับก็เป็นนักข่าวสายหงเหมือนกันครับของ The Mirror แมดด็อกบอกว่า โอเคไอ้ตัวเลขกลมๆเนี่ยมันคือ 350,000 แต่ในรายละเอียดนะครับมันไม่ใช่ ต้องจ่ายใน rate ระดับนี้ ขนาดนั้นครับ คือมันจะมีเงินค่าเหนื่อยแบบการันตีคือได้แน่ๆซึ่งตรงนี้เราไม่รู้เท่าไหร่ แต่ ที่มันสามารถจะขึ้นไปถึง 350,000 ได้ ก็คือโบนัสครับ ที่มันพ่วงเข้ามา การยิงประตูการแอสซิสต์ความสำเร็จของทีมนะฮะ พาให้ทีมคว้าแชมป์ลงเล่นจำนวนเท่าไหร่อะไรก็ว่าไป นั่นคือรายละเอียดปลีกย่อยแล้ว เบ็ดเสร็จมันจะสามารถ ขึ้นไปแตะถึงในระดับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือถ้าผลงานดี บวกกันไปบวกกันมาอาจจะเกิน 350,000 เป็นไปได้ครับ ขึ้นอยู่กับผลงานของโมซาลาห์เลย เพียงแต่ว่า ถ้ามันมีการประเมินเพิ่มเติมอีกนะครับ ไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างระหว่าง1ปีแรกกับ2ปีหลัง1ปีแรกคือซีซั่นนี้นะครับ เงินการันตีหรือเงินพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า 350,000 แน่ๆถูกไหมครับ แล้วก็ ยิงได้เท่าไหร่แอสซิสต์เท่าไหร่ได้แชมป์เท่าไหร่อาจจะทะลุ หรือขึ้นไปแตะที่ 350,000 ได้ แต่ใน2ปีหลังนะครับ มีการเปิดเผยแล้วก็คาดการณ์ว่า เงินการันตีอาจจะไปแตะที่ 350,000 เลยครับ แล้วผลงานของซาลาห์ก็จะบวกเพิ่มไปเองยิงประตูเท่าไหร่แอสซิสต์เท่าไหร่ทีมได้แชมป์ไหมลงเล่นจำนวนกี่นัด เพราะฉะนั้นนั่นคือในรายละเอียดของค่าเหนื่อยครับ ว่า มันอยู่ในแพ็กเกจตัวเลขกลมๆประมาณนี้แหละ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ มันมี option ครับมันไม่ใช่ว่าโหต้องจ่ายใน rate นี้ตลอด อาจจะต้องจ่ายน้อยลงหรืออาจจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับผลงานของโมซาลาห์ ผมมองว่ามันเป็นการดีลที่ค่อนข้างจะ balance กันได้ดีมากครับ ในเมื่อ วัยแตะหลักเลข3นะฮะซึ่งซาลาห์ยืนยันตลอดเวลาว่า เขายังฟิตเหมือนเดิมเขายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมเขายังพร้อมที่จะ ลงไล่ล่าประตูเหมือนเดิมส่วนลิเวอร์พูล ก็ขยับขึ้นมา เพิ่มในส่วนของเงินการันตีให้ เป็นค่าเงินพื้นฐานเนี่ยให้และที่เหลือเนี่ยก็วัดจากผลงานของโมซาลาห์เอา ก็โอเคครับอยู่ในเกรดประมาณนี้ มันก็มีขามาอีกครับว่าอ้าว ตัวเลขขนาดนี้ครับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 350,000 เนี่ย มันพังเพดานเลยหรือเปล่าแบบนี้มันจะมีปัญหาเพิ่มเติม อีกไหมนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปที่เรื่องเดิมครับว่าการที่มันถูกยื้อยุดมานานเนี่ยนะฮะ18 เดือนเนี่ยเพราะสถานการณ์มันไม่เหมือนกันครับณปัจจุบันนี้ เราก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมีการผ่องถ่ายนักเตะออกไปหลายๆคน อ่ะก้อนใหญ่ๆซาดิโอมาเน่ครับ ซึ่งเอเจนต์ของมาเน่ก็ออกมา พูดล่าสุดแล้วใช่ไหมฮะว่าจริงๆแล้วค่าเหนื่อยของมาเน่เนี่ยมันแตะอยู่ในระดับใกล้เคียง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำไป นั่นคือก้อนหรือสล็อตที่มันว่างลงครับ หรือ โอริกี้เองก็ตามแต่มินามิโนะเองก็ตามแต่ มันก็บวกลบคูณหารกันแล้วมันยังพอมีสล็อตว่างที่จะเพิ่มข้อเสนอให้กับโมซาลาห์ได้ ส่วนคนที่มาใหม่นะครับ ลุยดิอาสดาวินนูนเยสค่าเหนื่อยยังไม่แพงมากครับ อยู่ใน rate ที่สามารถจ่ายได้อย่างนูนเยสเนี่ย 140,000 ปอนด์นะครับดิอาสน่าจะแตะประมาณ 100,000 ปอนด์ อยู่ใน rate ที่ ไม่ใช่เป็นปัญหาก้อนใหญ่ แต่การผ่องถ่ายนักเตะออกไปมันได้สล็อตเพิ่มขึ้นมา เป็นจำนวนที่ว่างลงก็สามารถเพิ่มให้กับโมซาลาห์ได้ มันก็เลยจบแบบ happy ending ครับ key man สำคัญอย่างที่ผมบอกไปครับนั่นคือไมค์กอร์ดอน แล้วก็จูเลียนวอร์ดนะครับอนาคตเราคงจะได้คุยถึงผู้ชายคนนี้กันมากขึ้นหน่อยนะครับสำหรับจูเลียนวอร์ด ส่วนในฝั่งของโมซาลาห์ อันเนี้ย อีกหนึ่งความต้องการใหญ่ๆทุกสื่อยืนยันว่า พอยต์สำคัญของประเด็นนี้นะครับ มันคือโมซาลาห์ยังคงอยากอยู่ต่อครับ ยังคงรักที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลอยู่ แล้วก็ บอกไปที่โรบี้อับบาสนะครับว่า ยังอยากอยู่ต่อ แค่นั้นเอง ที่เหลือไปหาทางลงกันให้ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้มัน happy และคนสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ครับเยนคล็อป direct ตรงเลยครับคุยโดยตรงกับโมซาลาห์เลย แล้วก็พยายามพูดครับว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยคุณยังเป็นคนสำคัญอยู่ คุณยังอยู่ในแผนงานระยะยาวอย่างน้อยก็อีก3ปีหลังจากนี้ครับ แล้วเราจะไล่ล่าความสำเร็จด้วยกัน ทุกอย่างก็ happy ครับ ภาพที่มันออกมาก็อย่างที่เห็นนะนู่นฮะ ไปเจอกันที่กรีซเลยนะครับ <laughs> ซาร่าพักผ่อนอยู่ที่นู่นครับแล้วก็จูเลียนวอร์ดก็นำทีมไปนะครับ ถ่ายทำคลิปวิดีโอเปิดตัวอะไรต่างๆก็ว่ากันไปลงนามเซ็นสัญญานะฮะใส่เสื้อ สีแดงชุดใหม่เสื้อใหม่ของลิเวอร์พูลกางเกงขาสั้นสีขาว จังหวะเซ็นสัญญาเนี่ยรองเท้ายังไม่ใส่นะ <laughs> เป็นเท้าเปล่าด้วยแหมเท่มากเท่มากเป็นการเซ็นสัญญาที่ดูชิลมากครับ ดูแบบโอ้โหนอนรอเซ็นอะ 350,000 ปอนด์เนี่ยนะฮะ คิดกันคร่าวๆก็ประมาณ15ล้านบาท15ล้านบาทต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ มันพอจะเห็นภาพได้ครับ เป็นปี แห่งการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในแนวรุก มาเน่โอริกี้มินามิโนะไปแล้ว โอเคครับเราเห็นแล้วว่าลุยส์ ดิอาซมีอนาคตที่น่าสนใจมาก แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ อยู่ในระดับฝากผีฝากไข้ได้อย่างสม่ำเสมอต้องพิสูจน์ตัวเองพูดง่ายๆเช่นกันครับเดวิด นูนเยสต่อให้ย้ายมาในราคาค่าตัวแพงขนาดไหนก็ตามแต่ คุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเพราะยังไม่ได้ลงเล่นนะครับหรือคนอื่นๆดิโก้โชต้า มันก็มีจังหวะขึ้นลงขึ้นลง เป็นเรื่องปกติบ๊อบบี้ฟิมิโน่นะครับเองคนที่แฟนๆเชียร์ให้อยากต่อสัญญามากแต่เราก็ต้องยอมรับว่าศักยภาพมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันยังคงยืนยันในตัวเองได้ครับว่า โมซาลาห์ยังมีส่วนสำคัญ โมซาลาห์ยังเป็นความหวังของทีมอยู่และเป็นความหวังเบอร์ต้นๆด้วยซ้ำไป การมีเขาอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่ายเพื่อประคับประคองเพื่อ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นหรืออะไรก็ตามแต่ ในระหว่างนี้ครับ3ปีเนี่ย ถึงปี 2025 สิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างจะมั่นใจได้คือ โมซาลาห์ยิงประตูแน่ครับ โมซาลาห์มีแอสซิสต์แน่ๆครับ เอาแบบกันเองกันเองเลยฮะอย่างน้อย20ประตูต่อซีซั่นควรจะต้องมี นั่นคือสิ่งสำคัญครับ ที่คล็อปพยายามมองอนาคตแล้วว่ายังไงก็ต้องมีโมซาลาห์อยู่ตรงนี้ก่อน มันจะมีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่รู้แหละแต่ว่าต้องประคับประคอง ทีมให้เดินหน้าให้มันเซตตัวก่อนหรือให้กลุ่มกองหน้าชุดใหม่เนี่ยมันแข็งแรงมากกว่านี้ก่อน แล้วก็เป็นระยะเวลาที่มันเหมาะสมครับ ถึงเวลานั้นซาลาห์ก็33 34ประมาณนั้นครับ ก็ขึ้นอยู่กับผลงานละ มันก็วัดเหมือนกัน เขาก็จะใช้ขวบปีนี้แหละครับ พิสูจน์ตัวเองว่าในวัยหลักเลข3ผมยังยิงประตูได้นะผมยังเป็นคีย์แมนของทีมได้นะ เพราะฉะนั้น ดีลนี้ วินกันทุกฝ่ายครับ และก็ รอคอยในการเปิดฤดูกาลเพื่อเชียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซาลาห์จะกลับมารายงานตัววันที่9กรกฎาคมนะครับได้รับสิทธิ์พักต่อเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับเพราะว่าไปเล่นทีมชาติมาในช่วงหลังจากปิดฤดูกาลแล้วและหลังจากนั้นเข้ามารายงานตัววันที่9กรกฎาคมแล้วก็เดินทางครับเดินทางมาบ้านเราเนี่ยแหละครับในเกมแดงเดือดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะกันวันที่12กรกฎาคมครับ เอา อย่าให้เปิดซีซั่นเร็วๆเนาะ <laughs> นะครับใจมันเต้นแล้ว เอา คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับสาวกหงแดงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคิงโมนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรกันบ้าง happy กันขนาดไหนบ้างนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของผมตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ YKDD นะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ